ตอนนี้ผมมีเงินติดตัวแค่500เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ผมจนขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมพอจะมีสักคนละบาท2 บาทไหม ผมมี500เองเดียวคุณผู้ชมก็ดูดิเนี่ยมันเหลือ500เองเนี่ยโอ้โห วันนี้เราจะเอาชีวิตรอดด้วยเงิน500เหรียญนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลย500เหรียญวันนี้เราจะต้องขายรถนะครับผมคุณผู้ชมเอ้ยวันนี้เราจะต้องขายดิน ขายดินไม่ได้ก็ขายตัวนะใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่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  ขายดินไม่ได้ก็ขายรถขายลา นะครับผมแม่บัดโถเอ้ย เงินหมดอีกแล้ว โอ้พระเจ้าเอ้ยคุณผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยคุณผู้ชมไป กลับซานี่แล้วกันนะวันนี้โอ้โหเงินก็จะหมด500ครับ500เหรียญ เอาว่ากันไปครับว่ากันไป ชึบ ว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมตักขออนุญาตตักดินขายทั้งวิดีโอเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีเงินนะครับคุณผู้ชมไม่มีเงินเลี้ยงตัวเองเลยครับ <laughs> ไม่มีเงินเลยครับเอ้ย ไม่เป็นไรช่างมันนะครับผม ซานี่นะครับนี่ครับกับซานี่ปลายบุงกีใหญ่ๆนะครับผม โอ้ยดินแข็งๆอย่างนี้บุงกีใหญ่ๆแบบนี้ฟันแหลมๆแบบนี้นะครับผมใบแท็ก70 เซนแบบนี้ นะผม roller 9ตัว carrier 2ตัวแบบนี้กาดยาวแบบนี้นะครับผมคุณผู้ชม มีแผ่นเหล็กเสริมพิเศษนะครับไม่มี3แฉกนะครับแต่ตัว305มี3แฉกนะครับ อึ๊บโอ้โห สุดยอดเลย มีลายไปปิ้งให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโคตรดีนะครับเฮ้ยไม่มีนี่หว่า <laughs> โทษทีไม่มีนะครับผม มีแค่ ที่ให้ติดตั้งเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีลายไปปิ้งนะครับ ลายแยกนะไม่มีนะครับผม ลายแยกนั้นไม่มี จัดไปแล้วครับจัดไปเลย เทไปครับเทไป นี่ครับ จดจ้านเลยครับจดจ้านเลย ชึบมา เนี่ยครับว่ากันไปเลยครับว่ากันไปเลย ไว้แท็ก70 เซนนะครับผม ขออนุญาตขายดินเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ไม่ไหวครับต้องตักดินขายครับผม ไม่ไหวเลยจริงๆอันนี้มันเต็มยังวะเนี่ยไหนดูดิ โอ้ยังไม่เต็มเลยโอ้โหใส่ไปอย่างเยอะยังไม่เต็มเลยนะครับ โอ้โหดินแข็งไว้ดินแข็งไว้เฮ้ย ไปครับไป ขอยัดขายแล้วกันนะคุณผู้ชมผมไม่มีเงินเลยนะคุณผู้ชมครับมา ไหนล่ะรถอยู่ไหนล่ะ ได้ 5,800 โอ้ก็เอาไว้เฮ้ยดีกว่าไม่มีไว้ดีกว่าเงิน500ไว้เฮ้ยนะครับผมเนาะดีกว่าเงิน500เนาะดีกว่ามี500นะคุณผู้ชมเนาะ เที่ยวเดียวได้ 5,000 เลยเนี่ย 6,000 แล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือคุณผู้ชมคิดว่าตกบุ้งกี่แล้วเท่าไหร่คุณผู้ชมว่าค่าตัวเขาแพงไหมตกบุ้งกี่ละพันเลยใช่ไหม โอ้โห ทำงานนะครับตกบุ้งทำงานได้บุ้งกี่ละพันอ่ะเป็นไงอ่ะเนี่ยเหมือนเราตักเงินพันเนี่ย นะผมพันไม่ใช่พันบาทนะครับพันดอลลาร์นะครับผมเราทำดินหกเนี่ยเหมือนเราทำหกไปประมาณ200นะครับมา เนี่ยอันนี้เนี่ยได้1,000อีกแล้วเนี่ยโอ้โหได้เงินมา1,000เว้ย ใส่ไปครับโอ้โหเหมือนตักทองเข้ารถอ่ะเหมือนตักเงินน่ะ เหมือนตักเงินใส่รถอ่ะนะครับผม เนี่ยบุกี้ละพันครับโอ้โหรถใหญ่ๆแบบนี้ครับโอ้โห รถใหญ่ๆครับหากินแบบนี้เลยครับ จัดไปเลยครับจัดไปเลย ใหญ่ๆชิวๆนะผมว้าวสบายๆเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับใส่ไปครับใส่ไป ต้องหาเงินครับโอ้โห แต่ก็แม่งก็หาได้เยอะเกินบุกี้ละพันน่ะ <laughs> โอ้โหอยู่ในนี้เป็นล้านอ่ะคุณผู้ชม ในบ่อเนี่ยเป็นล้านอ่ะ มีดินที่เราไม่เอาด้วยนะครับไอ้พวกนั้นอ่ะที่กองอยู่นะไอ้นั่นคือเงินหมดเลยนะครับ ถ้าอยากได้ก็ตักเอาอะนะครับผมไม่อยากได้ก็ทิ้งไปนะครับผมหาใหม่นะครับผม <laughs> โอ้ยรวยเกิน นะครับคุณผู้ชมครับ รวยซะเมื่อไหร่แม่งเงินมี 1,600 เองเนี่ย น้ำมันนี่แทบไม่ได้เติมเลยนะคุณผู้ชม โคตรประหยัดอะขนาดน้ำมันหมดแม่งยังขับต่อได้ผมมันงงที่ผ่านเลย ถ้ามันขับต่อไม่ได้ก็ยังว่าไปอีกอย่างเนาะอันนี้มันขับต่อได้แล้วใครมันจะไปเติมวะผมถามจริงเถอะ ใครมันจะไปเติม นะ ถอยครับถอย ปึ๊บ โอ้โหแม่งไอ arm boom arm เขายาวมากเลยครับคุณผู้ชมมันไม่เหมือนดูซานนะดูซานแม่งสั้นจูเลย สั้นเหมือนของตัวเองอะ ถอยไปตรงนี้แล้วลูกพี่นะ โคตรสั้นอะดูซานอะสั้นจูนะครับผมแม่ สั้นจูมันนี่จ่อเลย ปึ๊บ โอเคถอยครับถอย มันดูยังไงวะงวงแมคโครเนี่ยเอ้ย ถอยไม่ตรงเดี๋ยวก็ว่าเราอีกเนี่ย ตรงปะเนี่ย ตรงอยู่มั้ง <laughs> ถอยไปตรงมือแมคโครก็จะโดนด่าอีกนะคุณผู้ชมครับแม่ ต้องถอยให้ตรงนะครับ ชึบ เราต้องถอยให้ตรงเราต้องถอยให้ตรง มีเสียงกลางเล็กน้อยครับหมอมีเสียงกลางเล็กน้อย จัดไปครับจัดไป เอ้ยรอไปข้างล่างไหมเอ้ยมันเสมอพื้นแล้วนี่หว่า เสมอพื้นแล้วนี่หว่า จัดไปครับจัดไป เอาให้เสมอกันเอาให้เสมอกัน โอ้โหคือบ่อนี้แม่งนานชิบหายเลยคุณผู้ชมแม่งกว่าจะเสร็จนะครับ นานมากๆเลยนะครับ ขนาดดินที่แบบว่าตักออกไปแม่งอย่างเยอะแล้วยังไม่หมดอีกนะครับโอ้ นานชิบหายเลยเนี่ย ตักใส่ดัมไปด้วยโยนออกไปด้วยนะครับแต่ถ้ามีคนขับรถดัมให้จะดีมากเลยนะครับ ปึ๊บสบายสบาย งีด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  จวดเลยครับจวดเลยจวดเลย เดี๋ยวผมโยนขึ้นไปข้างบนด้วยดีกว่าวะ เฮ้ยแต่ว่ามันโยนเราก็ไม่ได้เงินเนี่ยเพราะว่าเราหาเงินอยู่เนี่ยเงินเรามี12,000เองเนี่ยน้อยมากเลยเนี่ย มันต้องมีสักแสน300,000นะครับคุณผู้ชมครับ คือบ่อเนี้ยเราเริ่มต้นจากบ่อเนี้ยคือเรามาตัวเปล่าเลยนะครับ เรามีแค่รถนะครับแต่เราไม่มีเงินนะครับ เรามีแค่รถเองอ่ะ มันก็เลยแบบว่า เงินเราก็เลยหมดบ่อยนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเงินเราแบบ หายเกลี้ยงหายเกลี้ยงนะครับผม หมดเร็วเกินนะครับผมบัตรเออ ไปไปไปหมดแป้งโคตรเร็วนะครับผม ดึงมาครับดึงมา จัดไปครับจัดไป ว่ากันไปครับคุณผู้ชม ไหนลองตักขึ้นข้างบนดูดิอุ้ยตรงนี้ยังไม่ได้ตักเลย โอ้ยมันโอ้โหมันบูมมันยาวมากเลยอ่ะ มันยาวมากเลยอ่ะคุณผู้ชม มันเอื้อมได้แบบโอ้โหสบายเลยอ่ะดูดิ เอื้อมได้แบบโอ้แบบโคตรสบายอ่ะไหนเวลาทีมันออกข้างนอกไหม มันออกข้างนอกมันไม่ได้อยู่ข้างใน มันออกข้างนอกหมดเลย นี่ครับจัดไปเลยครับผมจัดไปเลย ฟืบ ว่ากันไปครับอีกยาวนานครับคุณผู้ชมครับบ่อลูกนี้นานนานนาน ขนาดรถขุดสองคันแม่งยังนานเลยน่ะรถขุดสองคันรถขับคนเดียวเหมือนเดิม มันก็มีความหมายเท่ากันนั่นแหละ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหม น่าจะขึ้นได้แหละ เว้ยล่วงล่วงล่วง โอ้โห บุ้งกี่ใหญ่มากเลยอ่ะ บุ้งกี่ใหญ่จานบุ้งกี่ใหญ่จาน โอ้โหแม่งล่วงว่ะ ดูไอ้ตรงนี้ดิแม่งไม่ มีเปื้อนกับเขาเลยอ่ะ <laughs> บั๊กนะครับผมสวัสดีครับ